รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
นโยบายประหยัดพลังงาน จากรัฐบาลถึงประชาชนคนไทย ให้ร่วมมือร่วมแรงประหยัดใช้ ช่วยกันปิดไฟลดใช้พลังงาน นโยบายถึงมือประชาชน ทั้งรัฐเอกชนต่างรณรงค์ช่วยกัน ผู้ใหญ่ลีอบต
กับน้อง
ซันฟา
กับรายการ ไทยแลนด์โอลี่
ท่านใด
ไทยภูริพงศธรครับ ตำแหน่งพลังงานจังหวัดนครราชสีมาครับ สังกัดกระทรวงพลังงานครับ
ค่ะ ทราบว่าเมื่อวันที่วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ได้มีโครงการนะคะ เสริมสร้างองค์ความรู้ด้านพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานของสื่อมวลชน และอาสาสมัครพลังงานชุมชน
ครับ
งานนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ที่มาของโครงการนี้ก็คือกระทรวงพลังงานเองเนี่ยเราเห็นว่า เอ่อ กระทรวง เอ่อ ประชาชนเองเนี่ยนะครับ ภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คนที่อยู่ในพื้นที่ในเมืองหรือชนบทนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ต้องเป็นผู้ใช้พลังงานนะครับ
ค่ะ
เอ่อ จากข้อมูลเนี่ยกระทรวงพลังงานเราพบว่าการใช้พลังงานในภาคส่วนของทางภาคที่อยู่อาศัยของภาคประชาชนนี่มีสัดส่วนถึงประมาณสักเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการใช้พลังงานของทั้งประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้การใช้พลังงาน เอ่อ แน่นอนนะครับ การใช้พลังงานของประชาชนเนี่ยต้องเป็น เป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายของภาคครัวเรือน
อืม
ในใน ใน ใน ในครัวเรือนของ ของประชาชนเองนะครับ
ค่ะ
เราจากข้อมูลที่เรา เอ่อ เอ่อ หามาได้นะครับ ในการทำโครงการวางแผนพลังงานระดับชุมชนเนี่ยนะครับของกระทรวงพลังงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
เราพบว่าค่าใช้จ่ายด้านของพลังงานในครัวเรือนของประชาชนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ รายได้ได้มาร้อยบาทเนี่ยต้องเป็นเสียค่าเป็นพลังงานไม่เป็นค่าน้ำค่า
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ ค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าค่าแก๊สหุงต้มในครัวเรือนเนี่ยอย่างน้อยเฉลี่ยครัวเรือนละไม่ต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายของ ของ ของ ของครัวเรือนนะครับ ที่กระทรวงพลังงานก็มาคิดว่า เอ๊ะ ทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ
เมื่อกับค่าใช้จ่ายเราจะลดการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของด้านพลังงานในครัวเรือนของประชาชนได้นะครับ เราพบว่ากระทรวงพลังงานเองก็มีเรียกว่ามีเทคโนโลยีนะครับเอ่อ
ค่ะ
พลังงานทดแทนหรือกับอุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงานนะครับ ที่สามารถใช้ในครัวเรือนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เตาประหยัดพลังงานนะครับ เตาถ่านประหยัดพลังงานนะครับ จะเป็นเตาจุ เอ่อ บ่อแก๊สประหยัดประหยัดพลังงานนะครับบ่อแก๊สที่สามารถมาแทนแก๊ส
ค่ะ
แอล พี จี ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอน แอล พี จี ปัจจุบันในราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนสามารถที่มีความรู้ที่จะไป เอาความรู้เหล่านี้เอามูลสัตว์มีมูลสัตว์แล้วมาทำเป็นแก๊สชีวภาพในครัวเรือนก็จะลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้นะครับหรือแม้แต่การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับ หลอดอุปกรณ์ประหยัดพลังงานหลอด แอล อี ดี อะไรสมัยใหม่นะครับที่เป็นสามารถเอามาทดแทนหลอดแบบเก่านะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถ มีความรู้เรื่องเหล่านี้ได้นะครับก็จะเอาความรู้นี้มาไปปฏิบัติ
ค่ะ
สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานอย่างน้อยผมว่ากระทรวงการตั้งใจว่าถ้า สามารถลดได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายของครัวเรือนนะครับ ในด้านพลังงานก็จะของทั้งประเทศก็จะลดได้อย่างมหาศาลเลยที่สำคัญก็คือจะลดการนำเข้าเรื่องของการใช้การนำเข้าเรื่องของ พลังงานนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ไฟฟ้าหรือน้ำมันเนี่ยกระทรวงพลังงานก็ต้องจัดหามานะครับต้องสูญเสียเงินตราไปต่างประเทศนะครับนำเข้าพลังงานหรือจะผลิตไฟฟ้าถ้าสามารถเราลดการใช้ลงได้ก่อนเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กระทรวงพลังงานเองก็ไม่ต้องไปส่งเสริมการต้องเรื่องโรงไฟฟ้าเพิ่มให้มากมายนะครับเราลดการนำเข้าของน้ำมันน้ำมันลงมานะครับนี่สิ่งเหล่านี้คือผลผลดีผลประโยชน์ที่ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเขาลดค่าใช้จ่ายด้านของพลังงานในครัวเรือนเขาแล้วก็ ประเทศชาติเราก็จะมี ลดการสูญเสียการนำเข้าเรื่องของเงินตราต่างประเทศเรื่องพลังงานได้ด้วยแล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับความรู้เรื่องของพลังงานทดแทนเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับ ก็จะถ้าเราใช้กันมากๆเราก็จะใช้มีการลดการใช้พลังงานใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยแน่นอนเลย สิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นครับ
อื
นะสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แรงเอ่อเอ่อสิ่งที่กระทรวงพลังงานตั้งใจอยากให้เกิดขึ้นนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักเรื่องนี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วผลสืบเนื่องจากการที่ประชุมเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วจะมีการนำสื่อมวลชนและ
ครับ
อ่า อาสาสมัครด้านพลังงานเนี่ยไปดูงานอีก
ครับ
สอง วัน
ครับ
เรา เราทางพลังงานจังหวัดเนี่ยจะพาไปที่ไหนบ้างคะ
ครับเอ่อที่แรกนะครับเอ่อเราตั้งใจว่าจะพาไปนะครับแต่เป้าหมายที่จะนำไปดูที่จังหวัดปทุมธานีครับอันนี้ก็เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นของกระทรวงพลังงานซึ่ง กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับในที่ตรงนั้นก็จะเป็น จุดมีจุดเรียนรู้นะครับในเรื่องของการใช้พลังงานอย่างประหยัดเมื่อสักครู่ที่ผมนำเรียนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานทุกชนิดเลยในครัวเรือนนะนะ
อืมอืม
จะเป็น อุปกรณ์เรียกว่าเบอร์ห้านะครับเออเบอร์ห้าอุปกรณ์เบอร์ห้าเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ว่าเรียกว่ามีตราที่ประหยัดพลังงานแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
หลอด แอล อี ดี สมัยใหม่ใช้หลอด แอล อี ดี แล้วมาทดแทนนะครับหลอดไส้แบบเก่านะครับจาก เคยใช้สักสี่สิบวัตต์มาเหลือสักห้าวัตต์เนี่ยนะค่าใช้จ่ายก็ลดลงแล้วนะครับหรือแม้แต่เตาแก๊สประหยัดพลังงานก็มีนะครับ
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆเอ่อเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเรานะครับที่เป็นแบบประหยัดพลังงานเนี่ยคือมีตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจหรือว่าอสพนนะครับ
ค่ะ
เราที่ไปดูงานเนี่ยก็จะมีเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับ ในพื้นที่ตรงนั้นก็จะมีเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี ในการประหยัดพลังงานสมัยใหม่เลยนะครับ มีถึงขั้นกระทรวงพลังงานเองเนี่ยได้มีการประกวดนะครับเรียกว่า ประกวด แบบบ้านประหยัดพลังงาน
อืม
ครับแบบบ้านชั้นเดียวสองชั้นนี่หลายๆแบบนะครับ คนที่สนใจอยากจะปลูกบ้านใหม่นะครับอยาก ลดค่าใช้จ่าย ด้านประหยัดพลังงานใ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 น
ค่ะ
ในในบ้านของเราเองเนี่ยนะครับ การออกแบบบ้านครั้งแรกน่าสนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแบบออกแบบบ้านอย่างไรให้ไม่ร้อนไม่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเปลืองกับเครื่องปรับอากาศนะครับเรื่องเหืล่านี้ก็สามารถมีตัวอย่างที่ดูได้นะครับเพราะฉะนั้น
อ ม
กระทรวงพลังงานก็ตั้งใจว่า อยากให้ตรง ตรงจุดนี้นะครับ
อืม
พี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ย ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ไปได้ความรู้เยอะมานี่จะลองไป หลังจากนั้นก็จะได้ไปทดลองปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วอาสาสมัครพลังงานเนี่ยเป็นอย่างไรคะ เพราะว่าที่ป่านรู้จักมาเนี่ยยังไม่เคยได้ยินคำนี้เลย
โอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอสมนะฮะ
พวกอสม แล้วก็อาสาอาสาสมัครชุมชน
ชุมชนครับ
ประมาณนี้ค่ะแล้วอาสาสมัครพลังงานเนี่ยมีหน้าที่และมีขอบเขตอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็เป็นที่มาอย่างนี้ครับอาสาสมัครพลังงานเนี่ยก็คือเราย่อว่าเราย่อว่าอสพน
อสพน
อสก็คืออาสาสมัครพลังอาสาสมัครอาสาสมัครครับ
ค่ะ
พนก็เป็นย่อของกระทรวงพลังงานนะครับ
อืม
<laughs> นะ ก็ที่มาก็อย่างนี้ครับก็คือเมื่อที่ได้นำเรียนสักครู่แล้วว่ากระทรวงพลังงานเราเริ่มต้นโครงการวางแผนพลังงานในชุมชนนะครับร่วมกับทางอบตทางเทศบาล
อืม
นะครับทั่วประเทศเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนาะ
อ๋อค่ะ
นะครับ ทั่วประเทศปัจจุบันมีประมาณสัก สองพัน กว่าชุมชนและ
ค่ะ
ทำวางแผนพลังงานร่วมกันนะครับทางกระทรวงพลังงานเองก็มอบให้หมายกับสำนักงานพลังงานจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยไป ติดต่อกับทางอบตหรือเทศบาลที่สนใจจะทำโครงการวางแผนพลังงานร่วมกันในชุมชนของเขานะครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย อบตหรือเทศบาลเนี่ยเขาจะมีแผนพัฒนาเขาอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแผนเรื่องของพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านนู้นด้านด้านสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้แต่ด้านพลังงานยังไม่มี
อืม
กระทรวงพลังงานคิดว่าเห็นว่า เราก็จะใช้ขอประสานกับทางอบตหรือทางเทศบาลในพื้นที่เนี่ยครับให้เขามาเรียนรู้ร่วมกับเราเรื่องทำแผนพลังงานนะครับ
ค่ะ
ก็พอเรียนรู้ร่วมกันปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการเรียกว่าคนในพื้นที่เนี่ยคัดเลือกมาคนที่มีจิตอาสามามาเป็นนักวางแผนพลังงานด้วยมาร่วมเขียนวางแผนพลังงานเรียนรู้ว่าในบ้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้างมีจะใช้พลังงานมีวัตถุดิบที่มาใช้พลังงานทดแทนมีมูลสัตว์มีอะไรมีต่างๆมีที่จะสามารถใช้พลังงานทดแทนลดค่าใช้จ่าย
อืม อ
ได้มีอะไรบ้าง
ืม อืม
คนเหล่านี้ก็จะมาร่วมมาเป็นเป็นนักวางแผนพลังงานต่อมาเราก็ เห็นว่าเขาเหล่านี้นะครับ มีจิตอาสาด้วยก็เลย
ค่ะ
เลยเลยเลยก็ได้ ขอให้เป็น
ค่ะ
อาสาสมัครพลังงานนะครับ แล้วก็หน้าที่เขาก็คือเขาเนี่ยจะเป็นครัวเรือนพอเริ่มต้นเป็น
ค่ะ
นักวางแผนพลังงานเนี่ยกระทรวงพลังงานก็จะในในเบื้องแรกเนี่ยนะครับในปีแรกๆเราทำโครงการกับอบตนะครับเทศบาลเนี่ยสักสี่ปีนะปีที่หนึ่งแล้วก็ร่วมโครงการกับเขาแล้วก็
ค่ะ
มีการเรียกว่าเอาอุปกรณ์ต้นแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานเตาประหยัดพลังงาน
อืม
บ่อแก๊สอะไรต่างๆนะครับหลอดไฟฟ้าหลอดประหยัดพลังงานเนี่ย
ค่ะ
เราให้คนเหล่านี้เป็นครัวเรือนต้นแบบสมมุติเข้าสมัคร
อืม
เป็นเฉลี่ยแล้วชุมชนหนึ่ง ประมาณสักสิบถึงยี่สิบคน
ค่ะ
แล้วแต่นะครับสมมุติว่า หมู่บ้านมีสักสิบหมู่บ้านหมู่บ้านละสองคนก็ยี่สิบคนแล้วอาสาสมัครพลังงานมาร่วมทำแผนแล้วแล้วก็พอทำปุ๊บเนี่ยเขาเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
เขาศึกษาดูงานแล้วแล้วก็ ทำไงถึงให้เกิดเป็นเชิงประจักษ์ล่ะนะครับโรงพยาบาลก็สนับสนุนอุปกรณ์เรียกว่าต้นแบบชุดสาธิตนะครับเอาไปใช้ให้เขาไปใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วเขาเนี่ยพอเขาใช้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะบอกได้ใช้เป็น
อืม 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 อืม
เพื่อนเพื่อนบ้านที่ในชุมชนเนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับเขาได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ นี่คือหน้าที่และบทบาทที่เรากระทรวงพลังงานอยากจะให้ส่งเสริมให้
อืม
อาสมัครพลังงานได้เรียกว่าอสพนเนี่ยเป็นตัวกระจายเผยแพร่ไปนะครับนี่ก็คือบทบาทของเขา
ค่ะ ค่ะ
เอ พี จี ประสิทธิภาพสูงลดการใช้ลงมาก็พาพี่น้องไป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 ชมนะไปดูตัวอย่างที่อาคารที่เฉลิมพระเกียรติที่ว่านะครับหรือแม้แต่ที่ศูนย์เรียนรู้ก็ตามนะครับเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี้ยข้อสำคัญก็คือความรู้ของเยาวชนก่อนนะครับว่าเอ๊ะเขาจะได้เขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะ เขาในเบื้องในบ้านในชุมชนเขาเนี่ยมันมีสิ่งเหลือใช้ ที่พอเป็นพามาแปลงเป็นพลังงาน
อืม
อะไรได้บ้างเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอันแรกอันแรกก็ต้องรู้ก่อนนี้ก่อนความรู้นี้ก่อนหลังจากนั้นแล้วเขาจะ
อื ม ค่ะ
ได้เรียนรู้ว่าแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เอาไปใช้กับกับเนี่ยอย่างเหมาะสมนะครับมีแบบบ่อแก๊ส
ค่ะ
ชีวภาพนะครับเป็นแบบไหนบ้างเตาที่ประหยัดพลังงานแบบนี้แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเหมาะกับการใช้พลังงานในครัวเรือนเขานี่คือว่าสำคัญครับ
ค่ะ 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 อันนี้ที่ ที่เราได้นั่งคุยกันเนี่ย คือเป็นจุดประสงค์ จุดมุ่งหมาย
ครับครับ
และผลที่จะคาดหวังจากการอบรมครั้งนี้และเป็นการเผยแพร่ให้ประชาชนโดยทั่วไปได้ทราบค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คือว่าของพลังงานจังหวัดเนี่ยค่ะ นอกจากองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยที่จะพาสื่อแล้วก็อาสาสมัครไป สอง วันเนี่ยค่ะ
ครับ
อยากให้ เอ่อ พลังงานจังหวัดเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงประชาชนหน่อยค่ะ ว่าจะพลังงานจังหวัดหรือว่าพลังงานของประเทศเนี่ยตอนนี้จะเป็นยังไงแล้วฝากอะไรดีได้บ้างคะ
ครับ ก็อย่างแน่นอนที่ อันแรกเลยครับแรกสุดเลยก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องประชาชนว่าเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายของครัวเรือนแน่นอนนะครับ
อืม
เราเองต้องเอ่อในภาวะปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นที่ทราบอยู่ดีว่าภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยรายได้ของครัวเรือนของเราเนี่ยค่อนข้างจะก็จะลดน้อยลงนะครับไม่ได้ เฟื่องฟูมากมายเหมือนกับช่วงเศรษฐกิจเราที่ดีๆนะครับแน่นอนครับเราสิ่งที่ทำได้คือเรื่องของการประหยัดนะครับทำยังไงให้ประหยัดมากที่สุดนะครับประหยัดทุกด้านทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
ค่าใช้จ่ายด้านต่างๆนะครับเราถ้าจะต้องใช้ต้องใช้ในส่วนที่จะเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพลังงานเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายแต่ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นแต่ว่าควรจะ
ค่ะ
ถ้าได้มีวิธีการที่จะลดมันได้เรียนรู้มันได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจเราอยากจะกระทรวงพลังก็อยากคาดหวังอย่างพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีการเอาความรู้เหล่านี้เรียนรู้เนี่ยเรื่องอะไรเรื่องพลังงานทดแทนเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยเอาไปใช้ปฏิบัติได้จริงๆอย่างจังโดยเฉพาะเรามีตัวแทนไม่ว่าจะเป็นสื่ออาสาสื่อสื่อสารมวลชนนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งเราถือว่ากระทรวงพลังงานถือว่าเป็นภาคส่วนสำคัญแหละที่จะช่วยกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วยกันกระทรวงพลังงานนะครับช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลดีๆนะครับสิ่งที่ได้พบได้เห็นได้ไปเรียนรู้แล้วก็เกิดความเกิดความรู้ในวงกว้างให้พี่น้องประชาชนคนที่ไม่ได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้ได้รับรู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนใจก็จะติดต่อมาแต่
ค่ะ
ไม่ว่าที่ทางจังหวัดเองก็ตามหรือที่ ชุมชนที่เป็นอสพนสำหรับพลังงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพลังงานคาดหวังและสุดท้ายก็คือกระทรวงพลังงานอยากจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีการใช้ชีวิตนะครับอย่างอย่างเรียกอย่างตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง
ค่ะ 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 อืม
ซึ่งซึ่ง องค์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
เองท่านก็ทรงได้เป็นเป็นผู้นำทรงเป็นปฏิบัติผู้นำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับท่านสิ่งทุกอย่างหลายเรื่องไปทุกเรื่องที่กระทรวงพลังงานได้ดำเนินการเหล่านี้นะครับเรื่องของพลังงานเนี่ยเราก็ดำเนินรอยตามตามสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงได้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 เป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับถึง
ค่ะ
พระองค์เราถือว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานของไทยเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะป่านกับรายการ ไทยแลนด์โอลี่ ขอบคุณท่านพลังงานจังหวัดมากนะคะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจค่ะ แก่พวกเราและก็จะนำไปเผยแพร่แก่สื่อ อ่า ประชาชนทั่วไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ประชาชนคนไทย ให้ร่วมมือร่วมแรงประหยัดใช้ช่วยกันปิดไฟลดใช้พลังงานนโยบายถึงมือประชาชนทั้งรัฐเอกชนต่างรณรงค์ช่วยกันผู้ใหญ่ลีอบตพ่อกำนันขานรับทันควันประชาสัมพันธ์ทันใด
ส่วนอาคาร อาคารแห่งนี้นะครับเขาจะมีศูนย์แสดงทั้งภาคบ้านอยู่อาศัยภาคอาคารธุรกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็ ถ้าประชาชนทั่วไปก็มาดูงานภาคบ้านอยู่อาศัยถ้าเกิดพวกอาคารธุรกิจก็มาดูในส่วนแสดงของภาคอาคารธุรกิจภาคอุตสาหกรรมก็มีในภาคของอุตสาหกรรมก็มาดูได้นะครับ ก็
อนุรักษ์พลังงานอะไรยังไงมั่งคะท่านตัวอาคารเนี้ยค่ะ
คือจริงตัวอาคารเนี่ยนะครับมันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าผนังนะครับมันเป็นผนัง
ค่ะ
อี ไอ เอฟ เอส นะครับซึ่งท่านเดี๋ยวก็เนี่ยนะฮะจะเห็นจากจากป้ายนี้ได้นะครับมันเป็นลักษณะเขาสกัดกั้นความร้อนไม่ให้เข้ามานะครับ เนี่ยเป็นผนัง อี ไอ เอฟ เอส อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ส่วน ไอ้พวกระบบปรับอากาศเนี่ยนะครับของของเราเนี่ยนะครับเราก็ใช้ในขณะเดียวกันนี่เรามีพื้นที่ของตัวอาคารหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตรนะครับแต่เราใช้ ค่าไฟนะครับตกปีละประมาณสักสองล้านนะครับแต่ในขณะเดียวกันพื้นที่เดียวกันโดยอาคารทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
จะประมาณ เจ็ด เจ็ดล้านกว่านะครับค่าไฟนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันเนื่องจากเพราะว่าเราระบบเรานี่เราใช้เรามีทั้งระบบ ไอซ์ storage ice storage ก็คือเราทำน้ำแข็งไว้ในตอนกลางคืนนะครับซึ่งราคาค่าไฟถูกนะฮะพอทำแข็งพอกลางวันเราก็เอาความเย็นจากน้ำแข็งนั่นนะมาช่วยในระบบปรับอากาศของตัวอาคารเราแล้วอุณหภูมิของตัวอาคารเราเนี่ยนะครับเราจะควบคุมเราจะ
ค่ะ
control หมดนะครับอย่างบริเวณโถงทางเดินเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา
ค่ะ
นะครับในห้องทำงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา นะครับท่านจะสังเกตเห็นว่าถ้าเดินถ้าเดินถ้าเดินอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็แต่ก็ถ้าอุณหภูมิเนี่ยประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดข้างในห้องทำงานเนี่ยเราจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วเรา control ทั้งหมดคือถึงเวลาเช้าปุ๊บ แปดโมงแอร์ถึงเริ่มทำงานแล้วก็มันเป็นแอร์ใหญ่ air chiller นะครับแล้วก็สี่โมงปุ๊บแอร์จะหยุดทำงานทันที นะครับ
แล้วระบบเทคโนโลยีต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันสามารถปรับไปประยุกต์ใช้กับบ้านเรือนชุมชนได้ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงประยุกต์ใช้กับบ้านเรือนชุมชนนี่ผมว่ามันมันอย่างอย่าง ถ้ามันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่างน้อยๆก็คือเรื่องระบบปรับอากาศนี่ประยุกต์ใช้ได้ได้แน่ก็คือถ้าท่านอันไหนช่วงที่ท่านไม่คือเปิดให้มันอยู่ที่ยี่สิบห้านะฮะนะครับไม่ใช้ก็ปิดหรือเปิดสมมุติว่ากลับมาบ้านเนี่ยถ้าเกิดมันก่อนจะเปิดแอร์เนี่ยนะครับท่านก็เปิดพัดลมไล่ความร้อนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดแอร์ไม่ใช่พอมาถึงบ้านก็เปิดแอร์แล้วตัวเราก็ไม่ได้อยู่ก็คือเปิดเพื่อจะให้มันเย็นนะครับไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะฮะง่ายๆก็คือถ้าไปบ้านปุ๊บกลับถึงบ้านปุ๊บสมมุติเราจะนอนตอน พอกลับถึงบ้านเราก็เปิดพัดลมไล่ความร้อนออกก่อนแล้วก็ค่อยเวลาจะเข้านอนค่อยเปิดแอร์นะครับก็แค่นั้นนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าพอเข้าไปถึงกลับถึงบ้านก็อย่างแรกก็คือเปิดแอร์ทิ้งไว้เลยอะไรอย่างนี้มันก็สิ้นเปลืองนะครับ
ค่ะแล้วส่วนจัดแสดงสามส่วนที่ว่าแบ่งแบ่งอย่างชัดเจนไหมคะ
แบ่งชัดเจนครับเรามีเทคโนโลยีซึ่งถ้า มันจะแบ่งเป็นมีภาคบ้านอยู่อาศัยผมจำไม่ไม่ได้แม่นว่ามันกี่เทคโนโลยีนะครับแต่จะแบ่งเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีแบบแต่ละแต่ละอย่างแบ่งกันชัดเจนเป็นภาคเป็นส่วนเป็นส่วนเลยนะครับเป็นศูนย์เลยอ่ะเป็นเวแต่ เข้าไปเลยมันมันไม่ใช่ อยู่ในอันเดียวกันหมดนะครับแยกเป็นภาคบ้านอยู่อาศัยก็ส่วนหนึ่งเลยอยู่แถบหนึ่งเลย บ้านอาคารธุรกิจก็อยู่อีกแถบหนึ่งเลยฮะก็มีเทคโนโลยี แต่ละอย่างคือว่าบ้านอยู่อาศัยก็มีเทคโนโลยี ที่มันใช้อยู่ในบ้านอยู่อาศัยอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดของอาคารธุรกิจก็มีพวก ลิฟต์พวกบันไดเลื่อนซึ่งซึ่งให้เห็นว่าไอ้พวกนี้มันมันกินพลังงานแล้วถ้าเกิดทำยังไงไม่ให้มันมันกินพลังงานนะครับไม่สิ้นเปลืองพลังงาน เดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็คงได้ได้เข้าไปชมนะครับ
ค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานกับพลังงานจังหวัดเนี่ยได้อย่างไรคะ
พอดีทางโรงเรียนสมัครเข้าโครงการของพลังงานจังหวัดนครราชสีมาก็ได้รับคัดเลือกให้มา ร่วมโครงการศึกษาดูงาน
ค่ะ
จากคณะของ พลังงานจังหวัดครับ
ค่ะ จากการศึกษาดูงานในวันนี้ค่ะ มีประโยชน์และก็สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับจากที่ได้มาร่วม การ ได้เห็นการประหยัดพลังงานหลายอย่างครับเช่นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ประหยัดพลังงานความร้อนแล้วก็พลังงานน้ำ เช่นการสร้างบ้านโดยการ ประหยัดนะครับโดยการใช้ธรรมชาติเข้าช่วยในการ ลดความร้อนนะครับหรือใช้เทคโนโลยีต่างๆในการมาช่วย ลดค่าไฟค่า ในการ ใช้พลังงานนะครับที่สิ้นเปลืองให้ลดน้อยลง
ค่ะ อยากให้ช่วยเชิญชวนประชาชนทั่วไปนะคะ หลังจากที่ได้ดูเนี่ยว่ามีอะไรที่น่าสนใจในการประหยัดพลังงานมั่งค่ะ
ครับก็ จากที่ได้มา เห็นนะครับได้ ดูการออกแบบอาคารนะครับการ การสร้างบ้านเรือนนะครับการทำฝากันความร้อน
ค่ะ
นะครับการใช้หลอดไฟ ใช้ เครื่องไฟฟ้าต่างๆเช่นแอร์โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นนะครับโดย โดยสังเกตดูการ เครื่องไหนที่จะประหยัดในการใช้ไฟนะครับ ซึ่งซึ่งก็ได้ประโยชน์มากนะครับจะจะนำไป ไป แนะนำเด็กนะครับแนะนำชุมชนชาวบ้านนะครับในการที่จะช่วยกันประหยัด ไฟฟ้านะครับประหยัดพลังงานต่างๆให้เป็นประโยชน์ต่อไปครับ
ดิฉันนางสาวสินใจก้ามสันเทียค่ะ จากอสพนตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จากวันนี้ได้มาดูงานกับพลังงานจังหวัดเนี่ยค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถเอาไปปรับใช้ในกิจ ประจำวันนะคะ
ค่ะ
เรื่องการใช้ไฟการประหยัดไฟฟ้า การสร้างบ้าน
ค่ะ
ให้อยู่อย่างเย็นร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ สามารถไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วจากการดูงานในวันนี้ค่ะ จะสามารถนำไปเผยแพร่ให้ประชาชนหรือว่าคนในหมู่บ้านหรือรอบๆข้างได้รู้อย่างไรบ้างคะ
ก็จะนำไป ใช้กับคนในหมู่บ้านนะคะให้ให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็บอกเขาว่าการประหยัดไฟทำยังไงอย่างเช่นอถอดปลั๊กที่ไม่จำเป็นในครัวเรือนจะใช้เฉพาะตู้เย็นเท่านั้นที่จะเสียบปลั๊กไฟไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ใช้หลอดไฟอย่างประหยัดอย่างเช่นหลอด แอล อี ดี นะคะ
ค่ะ ถ้างั้นแล้วจากการมาดูงานในครั้งนี้ค่ะ สามารถที่จะไปต่อยอด ก็คืออย่างแรกคือเรื่องการประประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็สามารถต่อยอดอย่างอื่นได้อีกบ้างไหมคะ
ความพอเพียงค่ะความพอดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะใช้ร่วมกับการประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมนายนรินทร์หมอไทยครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลหินโคนอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับ
วันนี้ค่ะในการที่ได้มาเรียนรู้ได้มาชมนิทรรศการเนี้ยค่ะ จะนำความรู้ที่ได้มาชมวันนี้ไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างคะ
ครับคือทางองค์การบริหารส่วนตำบลหินโคนของเราเนี่ยก็ได้ร่วมกับพลังงานจังหวัดนะฮะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วในการ ทำเตาเผาถ่าน แล้วก็ถ่านอัดแท่งนะฮะ
ค่ะ
จากการศึกษาดูงานครั้งนี้ก็คงจะเอาไปประยุกต์ใช้นะฮะสิ่งแรกที่เราจะทำก็คงจะเป็นในเรื่องของถ่านอัดแท่งนะฮะซึ่งรอเครื่องจักรแค่ตัวเดียวคือเครื่องบดแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องตลาดก็คงจะมีแล้วละนะฮะพอเราได้ได้ ติดต่อกับ ลุงอยู่ซึ่งซึ่งอยู่พลกรังนะฮะ
ค่ะ
ได้ประสานกันแล้วว่าเราเรามีแนวทางการทำตลาดร่วมกันนะฮะครับครับ
แล้วจากการที่เรามาครั้งนี้กับพลังงานจังหวัดเนี่ยค่ะ ประชาชนที่ ที่อบตที่ตำบลที่เราอยู่เนี่ยจะสามารถที่จะได้รับความรู้อะไรเพิ่มเติมนอกจาก เตาเผาถ่านใช่ไหมคะ
คือคือที่ผ่านมาเนี่ยทางอบตก็ได้จัดอบรมเป็นระยะอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับให้ให้ประชาชนในตำบลเนี่ยได้มาอบรมได้มาเรียนรู้นะครับในการ เรื่องของพลังงาน
ค่ะ
นะครับเป็นระยะระยะนะครับซึ่งลำดับต่อจากนี้ไปเราเราคงจะทำแน่นอนในข้อข้อบัญญัติในปีงบประมาณนี้นะครับปีห้าเก้าเนี่ยเราทำแน่นอนนะครับเราจะบรรจุไว้ในข้อบัญญัติอยู่ครับ
อยากให้ช่วยเชิญชวนประชาชนทั่วไปค่ะที่ให้รู้จักมารักษาพลังงานนะคะว่าตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเนี่ยช่วยเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ขอเชิญประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในตำบลหรือว่า ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานนะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันใช้แล้วหมดไปนะครับเราจำเป็นต้องหาพลังงานทดแทนมานะครับซึ่งมันก็มีอยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็เลือกใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันเราได้
นิทรรศการของอุทยานนะคะ ก็จะมีสื่อมวลชน สื่อมวลชนท้องถิ่นของโคราชเองนะคะ มีชุมชนซึ่งเป็นเครือข่ายอาสาสมัครพลังงานชุมชนของโคราชสามชุมชนก็มีที่ขุนทองอบตขุนทองอบตหินโคนแล้วก็อบตทับลังนะคะ เข้ามาร่วมชมนิทรรศการวัน
ชื่อวราพรทองสุพรรณนะคะ รับหน้าที่เป็นวิทยากรค่ะ
อยากให้ช่วยแนะนำสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นที่ไหนแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ที่นี่นะคะคืออุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรค่ะ ที่แห่งนี้นะคะก็เป็นการก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพค่ะ เนื่องในโอกาสพระชนมายุครบ สี่สิบแปด พรรษาค่ะ ก็ที่นี่ก็มีวัตถุประสงค์หลักนะคะ ในการที่จะมีการอนุรักษ์พลังงานนะคะ แล้วก็มีการอนุรักษ์ป่าชายเลนด้วยค่ะ
อยากให้ช่วยเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ายังไม่เคยมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าผ่านมานะคะ แถวชะอำนะคะ ก็สามารถแวะชมที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของพลังงานค่ะ เหมาะกับสำหรับเด็กๆด้วยประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของป่าชายเลนค่ะ เชิญมาศึกษาเส้นทางตามธรรมชาติป่าชายเลน มาดูสิ่งมีชีวิตในป่าชายเลนนะคะ ที่ทุกวันนี้ก็เริ่มลดน้อยลงแล้วค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง นะคะ หรือจะติดต่อทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สิรินธรปาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
ประหยัดพลังงาน